การเริ่มต้นใหม่มันยากมากนะ เชลซีที่แย่แบบวนลูปครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่องคันปากฟุตบอลนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของเชลซีที่เจอกับวูฟนะครับแพ้วูฟ2-1 เล่นโคตรแย่นะครับ ก่อนที่ไปรับชมรับฟังนะครับฝากทุกคนกดติดตามช่องคันปากฟุตบอลช่องเล็กๆน้อยๆของผมคนนี้หน่อยนะครับ โอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะที่เชลซีแย่คืออะไร อย่างแรกเลยนะที่ผมเห็นคือ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนนะ น่าจะหัวร้อนในเกมนี้ที่สุด คือการจบสกอร์ที่โคตรแย่ของกองหน้าเว้ย ไม่ว่าจะเป็นอาร์มันโดโบย่าหรือแม้แต่นิโคลัสแจ็กสันเนี่ยหนักเลย จังหวะจ่อๆเนี่ยแจ็กสันนะครับวันนี้ขอบ่นเลยนะ จังหวะจ่อๆจังหวะที่แบบเพื่อนแทงมาอย่างสวยโคพาเมอร์เนี่ยจ่ายบอลให้อย่างดีจ่ายให้แบบละเมียดละไมจ่ายให้แบบคือแบบมึงไม่ต้องเลี้ยงหรือว่ามึงไม่ต้องตัดสินใจอะไรมากมายอ่ะมึงทำหน้าที่แค่ยิงอ่ะคือจ่ายให้แบบนั้นเลยนะหลายๆจังหวะด้วยไม่ใช่แค่จังหวะที่ผมให้ดูอย่างเดียว ซึ่งคนจ่ายดีแล้วแต่มันขาดคือการจบสกอร์ของคนยิงนี่แหละคือแบบโอ้โห แจ็คสันไอ้เหี้ยหลายๆจังหวะคือแบบได้บอลจ่อๆหน้าปากประตู ไปชะลอไปช้าจะยิงไม่ยิงสองจิตสองใจ จะล็อกหรือว่าจะรออะไรต่างๆนานาคือแบบเอาง่ายๆนะบอลมาหลายๆจังหวะแบบนั้นนะทำไมมึงไม่ยิงจังหวะแรกเลยวะคือแบบอันนี้เป็นเรื่องอะไรที่แบบผมอยากบ่นมากๆนะครับแล้วจังหวะการแบบ เวลาแจ็คสันเอาบอลลงเนี่ย first touch เนี่ยเฮ้ยทำไมวันนี้เหมือนแจ็คสันแบบ ขาดความมั่นใจวะเพื่อน ขาดความมั่นใจเอาบอลลงไม่นิ่งเนี่ยแล้วจังหวะหลายๆจังหวะนะสเตอร์ลิงเนี่ยเวลาจ่ายให้แจ็คสันไปเสาสองจ่ายดีนะครับจ่ายโคตรดีเลยแต่แจ็คสันแม่งจับบอลไม่อยู่ สิ่งที่ตามมาคืออะไรในการจับบอลไม่อยู่คือฝ่ายตรงข้ามแม่งมาเร็วแม่งมาบล็อกทัน นี่แหละคือความแย่ของแจ็คสันในวันนี้นะครับแล้วก็อาร์มันโดโบย่าเนี่ย หลายๆจังหวะดูเหมือนว่าก็ช้าไปเหมือนกันแล้วจังหวะต้นเกมของโบย่าเนี่ยที่มีโอกาสยิงเนี่ยก็ทำไม่ได้เหมือนกันจบสกอร์ไม่คมเหมือนกันนะครับนี่คือกองหน้าที่จบสกอร์กันไม่ได้และนี่แหละคือความแย่อันดับแรกของเกมนี้นะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่ โหถือว่า ทำให้ทีมแบบ เอาชนะวูฟไม่ได้เหมือนกันนะ สองเลยคืออะไร สองเลยคือสเตอร์ลิงเนี่ยเฮ้ยวันนี้สเตอร์ลิงดูเล่นดีนะแต่สเตอร์ลิงก็ขาดแค่การจบสกอร์อีกแล้วว่ะสเตอร์ลิงเนี่ยหลายๆจังหวะมีความวุบวาบเลี้ยงผ่านผู้ กองหลังฝ่ายตรงข้าม ล็อกหลบเนี่ยมีความพลิ้วอยู่พอสมควรแต่การจบสกอร์ไม่เฉียบคมจังหวะควรส่งไม่ส่งจะยิงเองผมมองว่าสเตอร์ลิงนะจังหวะที่หลุดไปเนี่ยสเตอร์ลิงแม่งเห็นแก่ตัวไปนิดจังหวะที่มีแจ็คสันโคพาเมอร์หลุดไปเนี่ย 3-1 ประตูกับนักเตะเชลซีเนี่ยสเตอร์ลิงแม่งยิงเองและสุดท้ายคืออะไรสุดท้ายคือติดผู้รักษาประตูของวูฟซึ่งไอ้จังหวะนั้นนะถ้าทุกคนจำได้นะมันหลุดไป3คนแล้วอ่ะมีเพื่อน2คนรอยิงอยู่อ่ะไม่ล้ำหน้าด้วย ถ้าสเตอร์ลิงเลือกที่จะจ่ายนะโอ้โหจังหวะนั้น เพื่อนแปรเข้าแล้วเข้าแล้วอ่ะแล้วมันจะทำให้โมเมนตัมของเชลซีเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนี้มันจะทำให้เชลซี1เลยคืออะไร1คือมีแรงฮึด2เลยมีใจที่อยากจะสู้ต่อ3เลยมีโอกาสพลิกแซงชนะ และนี่แหละสเตอร์ลิงทำไม่ได้มันทำให้เห็นถึงอะไรมันทำให้เห็นถึงเกมมันก็ไม่ได้เปลี่ยนโมเมนตัมเกมมันก็เหมือนเดิมมันทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิมและ ที่สำคัญคือทำให้เพื่อนขาดความมั่นใจไปอีกด้วยแจ็คสันเนี่ยยิงไม่ได้ก็ยิงแย่ไปอีก จริงๆนี่แหละมันโหสเตอร์ลิงจังหวะเลี้ยงดีแล้วต้นเกมวูบว่าไม่ได้เล่นแย่แต่มันขาดการตัดสินใจจังหวะสุดท้ายและสเตอร์ลิงเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีประสบการณ์นะแต่หลายๆจังหวะสเตอร์ลิงวันนี้ประสบการณ์ช่วยเขาไม่ได้เลยนะครับอันนี้ขอบ่นเลยนะซึ่ง ปรับปรุงและแก้ใหม่ละกันสเตอร์ลิงไม่อยากจะบ่นเยอะแต่นั่นแหละมันคือข้อผิดพลาดจริงๆที่ผมเห็นนะครับ3เลยคืออะไร3เลยคือวันนี้เกมรับดูเหมือนว่าจะผิดพลาดกันเยอะมากๆ ครึ่งแรกไม่เท่าไหร่เปิดมาครึ่งหลังได้1นาทีเตียโกซิวาและอันดับแรกเลยคือเตียโกซิวา จะจ่ายบอลขึ้นหลังจะจ่ายบอลให้ยอโยเปโตวิชไปเตะดินซะอีกโอ้โหเกือบโดนกวางฮีชานมั้งถ้าผมจะไม่ผิดเกือบโดนกวางฮีชานฉกไปได้โอ้โหแล้วถ้าลูกนั้นนะเชลซีถ้าโดนนะครับเตียโกซิวานี่ผิดเต็มๆเลยนะ เป็นจังหวะที่บิวอัพเกมและจะจ่ายบอลคืนหลังแม่งไปพลาดยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันเหมือนจะเสียความมั่นใจเหมือนกันนะครับแล้วจังหวะอีกจังหวะหนึ่งอักเซลดีซาซี่ มีพลาดอยู่เหมือนกันจังหวะเพื่อนตรงกลางอูโกชุกูจะส่งคืนให้ดีซาซี่แม่งเล่นยากไม่จับบอลจังหวะแรกแล้วแม่งปล่อยบอลคืนหลังสุดท้ายคืออะไรสุดท้ายคือเกือบโดนซาลาเบียวิ่งฉกไปและสุดท้ายซาลาเบียแม่งวิ่งฉกได้ด้วยนะดีนะ ที่กองกลางเชลซีแม่งมาซ้อนทันไม่งั้นนะดีซาซี่อาจจะ โดนเหมือนกัน แล้วอีกจังหวะหนึ่งเป็นจังหวะที่3ที่ผมเห็นนะในเกมนี้คืออะไร กุโซ่วันนี้ก็พลาดเหมือนกันประมาทไปนิดประมาทว่าฝ่ายตรงข้ามอาจจะไม่บีบประมาทว่าเฮ้ยข้างหลังอาจจะไม่มีใครสุดท้ายคืออะไรสุดท้ายคือกุโซ่เนี่ยเล่นช้าเล่นจังหวะแบบเนิบๆเล่นแบบประมาท โดนฝ่ายตรงข้ามฉกไปเหมือนกัน เกมรับเนี่ยเชลซีเนี่ย3คนเนี้ยดูเหมือนว่าจะมีความผิดพลาด คือแบบโอเคด้วยแหละว่าเตียโกซิวาเล่นดีมาหลายนัดแต่ พอเราดูนัดนี้เตียโกซิวาแม่งก็พลาดเยอะจริงๆไม่ใช่แค่จังหวะนี้จังหวะเดียวนะครับแต่ซึ่งเราก็ไม่ได้เหมารวมเราขอด่าทั้งหมดทั้งมวลของเกมรับแล้วกันว่า เล่นประมาทไปนิดประมาทว่าวูฟเนี่ยไม่มีขาหรือไง วูฟมันก็มีขาวูฟมันก็มีความเฉียบคมและสุดท้ายคืออะไรสุดท้ายคือ วูฟแม่งทำได้ ดีกว่าเชลซีเลยด้วยซ้ำในจังหวะจบสกอร์นะครับ 4เลยคืออะไร4เลยคือเกมรุก ดีนะทำเกมประสานงานกันได้ แต่พอจะขึ้นเกมแต่ละทีอ่ะแม่งชอบพลาดจ่ายบอลกันช้าหลายๆจังหวะยิ่งแดนกลางเนี่ยผมขอบ่นหน่อยคอนนอร์คาราเกอร์เนี่ยโอเครู้แหละว่าเป็นกัปตันทีม หลายๆเกมที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นซีซั่นรู้ว่ากาลาเกอร์แม่งมีความพัฒนาจ่ายบอลดีขึ้นชอบวิ่งผ่าน ตัดเกมดีแต่พอมาเกมนี้กาลาเกอร์วันนี้นะครับดูเหมือนว่าการออกบอลของกาลาเกอร์นะจะมีความผิดพลาดอยู่เหมือนกันโดยเฉพาะครึ่งหลังและก็ปลายครึ่งแรกของกาลาเกอร์เนี่ยการจ่ายบอลแต่ละทีของกาลาเกอร์นะครับติดอยู่เหมือนกันและ ไม่ใช่แค่การจ่ายบอลอย่างเดียวดูเหมือนว่าการครองบอลกับกาลาเกอร์เนี่ยเฮ้ยแม่งเหมือนแบบปีที่แล้วเลยเว้ย เหมือนแบบซีซั่นที่แล้วเลยกาลาเกอร์เนี่ยเวลาครองบอลแต่ละทีนะครับรู้แหละว่าวูฟแม่งบีบมาเร็วนะแต่กาลาเกอร์ชอบครองบอลไว้กับตัวเองนานพอสมควรและ ผลเสียมันคืออะไรผลเสียมันคือฝ่ายตรงข้ามแม่งฉกจากตีนกาลาเกอร์ได้พอสมควรรู้แหละว่ามีจังหวะที่เรียกฟาวล์ได้แต่มึงก็ไม่ควรจะเล่น แบบประมาทแบบนี้หรือเปล่าวะไม่ควรจะครองบอล นานกับตัวแบบนี้หรือเปล่าวะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าฝ่ายตรงข้าม มันไม่ได้ทำมันฟาวล์อะแล้วกาลาเกอร์ไม่พลาดเองอะจะโดนลงโทษเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าฝ่ายตรงข้ามผ่านกาลาเกอร์ไปได้โอ้โห1-1กับกองหลังเลยนะนี่แหละมันคือกาลาเกอร์ที่วันนี้ช้าไปนิดนึงแล้ววันนี้การจ่ายบอลของโคพาเมอร์เนี่ยการส่งบอลเนี่ยรู้แหละว่ามีจังหวะจ่ายบอลสวยๆแต่พอมาครึ่งหลัง พาเมอร์ก็ดูเหมือนว่าจ่ายบอลช้าไปว่ะ เวลาออกบอลจากเท้าของพาเมอร์เนี่ยดูเหมือนว่าจะคิดเยอะไปนิดนึงและเวลาการแก้ press เนี่ยการทำชิ่งกับดีซาซี่การมารับบอลเนี่ย โคพาเมอร์ดูเหมือนว่าจะแก้ press ได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ รู้แหละรู้เหมือนกันว่าพาเมอร์เนี่ยเล่นดีกับเชลซีมาต่อเนื่องแต่นัดนี้เราก็ต้องยอมรับว่าโคพาเมอร์ก็ยังไม่ได้ดีเท่าที่ควรเท่าที่เราหวังไว้นะครับนี่คือ การจ่ายบอลและการทำเกมของแดนกลางที่ผมอยากจะบ่นนะครับ สุดท้ายเลยในท้ายที่สุดคืออะไร สุดท้ายที่ดีของเกมนี้ที่เราเห็นนะครับยิงสิ่งเดียวแหละที่ผมเห็นในเกมนี้ก็คืออะไร สิ่งเดียวของเกมนี้ที่มันดีที่ผมเห็นก็คือเอ็นคูนั้นยิงแล้ว หลังจากที่เอ็นคูเนี่ยเปลี่ยน ลงมานะครับโหยคือเราเห็นได้เลยนะครับว่าไอ้แจ็คสันเนี่ยที่มันยิงไม่เข้าไอ้แจ็คสันเนี่ยที่มันจับบอลพลาดหรือแม้แต่ไอ้อาร์มันโดโบย่าเนี่ยที่มันยิงไม่เข้าจบสกอร์ไม่คม พอเอามาเทียบกับเอ็นคูในไม่กี่นาทีที่เจ้าตัวลงไปอ่ะเฮ้ยมันเหมือนว่า เฮ้ยคนละคลาสเหมือนกันว่ะ ดูเหมือนว่าคลาสของเอ็นคูเนี่ยดูเหมือนว่าจะดีกว่าทั้งสองคนนี้เลยด้วยซ้ำ การจับบอลหนึ่ง ดูมีความคิดดูไม่จ่ายบอลมั่วสอง เวลาการจะจ่ายบอลแต่ละทีเนี่ยอินคุนคูเนี่ย เหมือนแบบมันคิดล่วงหน้าไปแล้วจังหวะไหนควรจ่ายมันก็จ่ายจังหวะไหนไม่ควรจ่ายเอ็นคูก็ส่งคืนหลังหรือเก็บบอลไว้กับตัวเองและฝ่ายตรงข้ามแม่งแย่งยากด้วย และที่สำคัญในท้ายที่สุดคืออะไร จังหวะที่จบสกอร์ โบย่าไม่คม แจ็คสันไม่คม แต่เอ็นคูมีจังหวะไม่มาก และพอจังหวะมันมาถึง เอ็นคูแม่งทำได้ เอ็นคูแม่งโหม่งได้ และมันผลิตสกอร์ให้เชลซีได้ ผมบอกได้เลยนะครับว่าถ้าเอ็นคูนะ ได้ลงตัวจริงเนี่ย ตั้งแต่ครึ่งแรก ตั้งแต่นาทีแรกเนี่ย เชลซีอาจจะไม่ได้แพ้วูฟ เชลซีผมมองว่าถ้าเอ็นคูได้เป็นกองหน้า และเล่นตั้งแต่นาทีแรกนะ เชลซีอาจจะยิง 3-0 แล้วแหละ เอาจริงไหมถ้ามันคมแบบเนี้ย คือแบบน่าเสียดายเหมือนกัน แต่เราส่วนหนึ่งนะ เราก็ต้องเข้าใจกันด้วยว่า เอ็นคูนั้นยังไม่ ฟิตพอที่จะลงเป็นตัวจริงแต่ก็นี่แหละมันแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างว่าเอ็นคูนั้น คนละคลาสกับพวกโบย่ากับแจ็คสันจริงๆนะครับ ซึ่งนี่แหละมันคือจุดเดียวที่ผมเห็นของเชลซีที่เจอกับวูฟณวันนี้นะครับ ซึ่งมันแพ้ไปแล้วอะทำอะไรไม่ได้นะครับ หลังจากนี้ก็ สู้กันต่อเชียร์ด่ายังไงก็มันไม่ดีขึ้นก็ต้องเชียร์กันต่อเพราะว่าเราเป็นแฟนเชลซีเราทำอะไรไม่ได้ นอกจากจะเชียร์ทีมนะครับ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่เชลซีเจอกับวูฟเล่นแย่แย่มากๆด้วย แต่ก็ต้องสู้กันต่อนะครับ นัดหน้าเจอกับคริสตัลพาเลซ เอาวะ ขอให้กลับมาได้สำหรับเชลซีนะครับสำหรับวันนี้คันปากบอลขอลาไปก่อนเพียงนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย